รถถังครับผมบอกว่าสวัสดีค่ะพี่อูหนูสงสัยว่า นายหน้าที่ขายบ้านลงประกาศว่ากู้บ้านเงินเหลือและปิดหนี้บัตรให้ด้วยเขาทำวิธีไหนคะ เขาทำวิธีไหนเหรอครับส่วนใหญ่พวกนี้ คนที่จะกู้ได้แบบนี้ต้องมีสวัสดิการกับธอสครับแล้วพวกนี้ก็ยื่นแต่ธอสอันเดียวครับ อืม นะอันดับแรกเลยคุณจะกู้แบบนี้ได้คุณต้องเป็นลูกคุณต้องเป็นคุณต้องทำงานมีเงินเดือนประจำ แล้วมีเงินเดือนประจำเสร็จแล้วบริษัทที่คุณทำงานอยู่ด้วยต้องมีสวัสดิการกับธอสถึงจะกู้ได้เยอะ นะถ้าเกิด ไม่มีแบบที่ผมว่ามันไม่รับอยู่แล้วไอ้พวกเนี้ย นะครับนี่คือข้อแรกข้อที่สองก็คือว่าบ้านที่เขาเอามาขายเนี่ยเขาจะรู้ว่าราคาประเมินมันเท่าไหร่เขาจะขายต่ำกว่าราคาประเมิน นะครับเช่นประเมินได้ประมาณล้านแปดเขารู้แล้วหนึ่งหมู่บ้านเนี้ยประมาณเนี้ยได้ประมาณล้านแปดเขาสมมติถ้าเกิดเขาขายล้านห้า นะครับก็เท่าคุณจะได้เงินทอนส่วนต่างสามแสนเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดคุณได้สามแสนแน่ๆเขาก็กล้าที่จะเอาเงินไปปิดหนี้ให้คุณก่อน แล้วก็ไปยื่นกู้นะครับอ่าแต่ตอนนี้มันทำไม่ค่อยได้แล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่าธอสเนี่ยหลังจากปิดแล้วต้องรอสามเดือนหกเดือนหรือบางทีต้องรอปีนึงอ่ะไอ้พวกนายหน้ามันก็รอไม่ได้หรอกมันปิดหนี้แล้วต้องรออีกสามเดือนหกเดือนอ่ะมันก็ตายดิ อืมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ธอสเขาหักดัดหลังไอ้พวกนี้เรียบร้อยแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว เออคือไม่ปิดให้ก่อนรออีกหกเดือนมันจะรอไหมล่ะ เออและไอ้คนปิดไอ้คนไอ้คนไอ้คนจะมากู้บอกว่าผมไม่จ่ายพี่นะในหกเดือนถ้า ถ้าพี่ปิดให้ผมก็เรื่องของพี่นะแต่ถ้าเกิดผมกู้แล้วผมเงินไม่เหลือมาพอมาปิดหนี้คืนผมก็ไม่จ่ายนะ แล้วผมต้องรอหกเดือนนะผมจะเอาเงินมาคืนพี่อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจแบบนี้ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วครับอืมทำไม่ได้แล้วครับ